Oh, Sunday. Oh, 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 Monday.
สรุปแนวทางของ วันศุกร์ที่ 10 คร่าวๆนะครับ วันนี้ต้องขออภัยนะครับ แนวทางมา ช้านะครับ เพราะแอดมินเพิ่งลุกได้นะครับ ไข้ไม่ลดเลยครับ 38 กว่าตลอดเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพิ่งไข้ลดก็เลยมาทำคลิปให้เนาะคร่าวๆครับ นะครับเอาอัปเดตกัน คร่าวๆครับของวันศุกร์ที่ 10 ครับ เฉพาะกิจครับ 347 ล่าง 24 เนาะ พิเศษบน 764 ล่าง 58 ปกตินะครับบน 391 ล่าง 97 นะครับ แล้วก็ VIP 065 นะครับ ล่าง 61 เนาะ นะครับ ก็เฮงปังกันไปนะครับสำหรับสายเจาะสาย รูดก็ดีเนาะอ้าว หวังว่าจะเฮงจะปังกันทั่วหน้านะครับ เจน้ำก็ดีนะครับ ปิดท้าย2ทุ่มลาว สาวฝั่งของลาวพัฒนาเนาะ แม่ถ้าใครตัดเนาะใครตัด2ตัวก็ปังอยู่นะครับ ใครตัด2ตัวก็ปังอยู่แหม ให้พลาดไปตัวเดียวเนาะ รอบที่แล้วก็ขาดไปตัวหนึ่งรอบนี้ก็ขาดไปตัวหนึ่งแม่ถ้ารอบนี้จะมาเติม4ไปอีกตัวหนึ่ง4ตัวตรงๆเลยเนาะ บะจ้าเลยล่ะอ้าว นะครับอ้าวลาวก็ล่าง99นะครับบน934ครับอ้าวเฮงปังกันไปสำหรับสาวฝั่งโขงนะครับ ก็ห้ามพลาดครับแนวทางวันเสาร์ใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ไปลุ้นกันครับ มาดูแนวทางวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายนครับ ใครจะเฮงจะปังก็ไปลุ้นกันต่อนะครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับ FC ที่เฮงที่ปังเนาะในรอบของวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่ 10 เนาะทั้งลาวและสี่นอยเนาะก็ยินดีด้วยเด้อ ขออภัยที่คลิปมาช้านะฮะพอดีแอดมินก็ เพิ่งลุกได้จริงๆครับ 38.7 38.9 เลยอะ่ะ มันเล่นแบบไม่ให้แอดมินได้แบบได้เงยหัวขึ้นมาได้แบบสูดอากาศเลยอะ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าผม ยังสรุปไม่ได้เลยว่าเป็นไข้แบบนี้ไข้จากอะไรนะ ไม่ใช่โควิดนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่โควิดนะบอกตรงๆ เอาเช่นเคยครับ เด่นเบิ้ลวางให้นะครับ99 กับ 44 นะครับ เด่นรอบก็ลองดูครับวันนี้วินอาจจะปังบุริเย่ทุกรอบก็ได้นะครับ หรือรูดสายรูดก็ลองดูครับสายเจาะก็ลองดูนะครับเฮงปังกันแน่นอนเนาะตัวที่ชื่นชอบตัวที่ติ๊กให้ก็ติ๊กให้หมดแล้วนะครับชื่นชอบตัวไม่ติ๊กก็ไม่ใช่มันไม่มานะมีโอกาสมาเท่ากันเนาะ ชุดนอกตารางก็ให้ไปเลยละกันครับ จะได้เฮงๆปังๆทั้งในกลุ่มและนอกกลุ่มเนาะอ้าว ยังไงก็พี่น้องพอพารวยก็ ห้ามพลาดครับ มาสายแต่ก็มานะครับ ยังไงเสียก็ ลุ้นไปด้วยกันครับสำหรับ4หน่อยของวันเสาร์ที่ 11 ครับเฮงๆปังๆทุกคนเด้อพี่น้องถูกหวยรวยเงินจ้า